สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับของ HB Body ตัวนี้ก็จะเป็นสีโป๊ bumper นะครับ จะเป็นสีโป๊พลาสติกนะครับ ก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ อยู่ใต้กระป๋องนะครับผม แล้วก็จะมีวิธีการทำงานอยู่ด้านข้างนะครับ สีโป๊ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการโป๊ชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ อาจจะเป็นพวกกันชนสเกิร์ตของตัวรถยนต์นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้สีโป๊ทั่วไปเนี่ยเวลามันโค้งหักอะไรเงี้ยโอกาสที่มันจะแตกมันก็มีสูง แต่ว่าถ้าเป็นสีโป๊ตัวเนี้ยมันจะมีการยืดหยุ่นในตัวนะครับ จะทำให้เปอร์เซ็นต์การแตกเนี่ยน้อยลงนะครับของ กันชนหรือว่าพลาสติกต่างๆในตัวรถนะครับ เนื้อด้านในก็จะเป็นครีมสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีน้ำยาลอยหน้านะครับ เพราะว่าสีโป๊ตัวเนี้ยสีโป๊กับน้ำยาเรซินจะอยู่ในตัวเดียวกันจะไม่แยกชั้นนะครับ เนื่องด้วยการผลิตที่มีความเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ของสีโป๊ตัวนี้นะครับ มาดูวิธีการทำงานของสีโป๊ตัวนี้นะครับ ก็ชิ้นงานก็จะเป็น ชิ้นงานตัวนี้นะครับ เป็นชิ้นงานพลาสติกนะครับ เป็นสเกิร์ตรถยนต์ อันนี้เราก็จะใช้สีโป๊ตัวนี้โป๊ได้เลย แล้วก็ชิ้นงานพลาสติกส่วนมากเราจะต้องใช้น้ำยาเกาะพลาสติกก่อนที่เราจะทำงานขั้นตอนต่อไปทุกครั้งแต่สีโป๊ bumper 222 ตัวนี้มีน้ำยาเกาะพลาสติกอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถโป๊ทับกับชิ้นงานได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพ่นน้ำยาเกาะพลาสติกนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะโป๊ทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องมีการทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาเช็ดคราบ นะครับของบอดี้ อันนี้ก็จะเป็นรอยนะครับ รอยขีดรอยข่วนนะครับของสเกิร์ต ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายแห้งเบอร์ 120 ถึง 240 นะครับ แล้วแต่ประเภทงานที่ว่าเป็นงานแผลใหญ่หรือแผลเล็กนะครับ สีโป๊พลาสติกตัวนี้ก็จะมี hard เหมือนกับสีโป๊ของบอดี้ทั่วไปนะครับ มันไม่มีน้ำยาลอยหน้านะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตักมาใช้ได้เลย อัตราส่วนผสมก็คือ 100 ต่อ 3% นะครับสำหรับ hard ก็จะประมาณนี้นะครับ สีโป๊ตัวนี้ค่อนข้างจะเหนียวกว่าสีโป๊ทั่วไปนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยมันมีสารก่อพลาสติกในตัว ก็เราจะโป๊แบบนี้ประมาณ 2 เที่ยวนะครับ การแห้งตัวระหว่างแต่ละเที่ยวก็ประมาณ 3-5 นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาโป๊เที่ยวที่ 2 กัน ครับอันนี้ก็เที่ยวที่2แล้วหลังจากนี้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาขัดให้ดูกันว่า โป๊พลาสติกตัวนี้เวลาขัดมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบใดบ้างก็ได้เวลาประมาณ 15-20 นาทีแล้วนะครับเราก็จะมาขัดสีโป๊ bumper 222 เป็นโป๊พลาสติกที่เราโป๊ไว้ ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะใช้กระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์180ขัดได้เลย ของ body นะครับ เราขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์180เสร็จแล้วนะครับเราก็ซ้ำด้วยกระดาษทรายน้ำเบอร์320นะครับเพื่อจะให้เส้นรอยกระดาษทรายของเบอร์180เนี่ยมันหายไปนะครับก่อนที่เราจะพ่นสีพื้นนะครับ อันนี้เราก็ลูบเบอร์320ไปแล้วแล้วส่วนบริเวณรอบๆเนี่ยซึ่งเราจะต้องพ่นพื้นนะครับสีพื้นมันต้องโดนอยู่แล้วเราก็ใช้กระดาษใช้สกอตไบรท์นะครับสีเทาลูบทำความสะอาดแล้วก็สร้างเส้นให้มันนะครับ แล้วเราก็จะต้องพ่นด้วยน้ำยาก่อพลาสติกตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์นะครับ340ของ HB Body ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาก่อพลาสติกนะครับ ซึ่ง bumper เราไม่ได้โป๊ถึงตรงนี้นะครับเราก็เลยต้องใช้น้ำยาก่อพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการใช้งาน พ่นบริเวณรอบๆนะครับแต่ไม่ต้องให้มันกว้างออกไปมาก ก็ประมาณนี้นะครับเที่ยวเดียวนะครับ พอน้ำยาก่อพลาสติกแห้งตัวแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถพ่นพื้นทับกับ bumper ตัวนี้ได้เลย เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับกันชนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความยืดหยุ่นของสีโป๊ bumper ที่เราโป๊ลงไปเนี่ยว่าความยืดหยุ่นเนี่ยมันจะมากกว่าสีโป๊ทั่วไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกัน อันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเวลาเราบิดตัวของกันชนเนี่ยสีโป๊ตัวนี้ก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะครับไม่เกิดการแตกการร้าวขึ้นมานะครับ